สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ แหมพอดีอัดคลิปไปแล้วแล้ว ไม่ทันมองว่า มี เมล็ดพันธุ์ผักอีก ขอบคุณน้องยา ช่องเกษตรพาเพลินมากๆที่ส่งพวกเมล็ดพันธุ์มาให้พี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะมองไหนไปปลูกกันเนี่ย ฮะ ให้มาตั้งเยอะตั้งแยะเอามองไหนปลูกนะฮะน้องยา อะ โอ้ยเธอเบิงตีเบิงเบิงเบิงตีเบิง เซียวมองไหนไปปลูก ปลูกในกระถางอย่างละหนึ่งต้นวะนะ เดี๋ยวลองดูดิ ขอบคุณมากๆเลยเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวกันนี่ ข้าวโพดม่วงแต้ม ข้าวโพดม่วงแต้มนะ หนึ่งละสอง นี่ สลัดม่วงเกาหลี โอ้ยตาย ไม่เคยปลูกสักอย่าง มัสตาร์ดสีแดง เกาหลี เดี๋ยว เคลใบไม่หยิก คือหยังเนี่ย ไม่เคยปลูกเคลใบไม่หยิก ไดโนเคลเปล่า นี่ปวยเล้ง หรือผักขม นี่ สุกัสเกาหลี โอ้ คลาวไดซี่ เดี๋ยว นี่ ถั่วฝักยาวนินการ ปลูกอย่างละต้น <laughs> ไม่มีที่ไม่มีหมองปลูก สลัดกรอบของหนูเองค่ะจ้า เดี๋ยวพี่จะลองปลูกนะ ส่วนนี้ กระเทียมใบเคยปลูกแล้วไม่ขึ้นไม่งอกสักทีหนึ่ง เดี๋ยวจะลองปลูกอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องยา ถาเบิงเด้อ ว่าแต่จะไปลงหมองไหน <laughs> มีมันอยู่ใต้หลังคาแต่ที่มันมีนะแต่มันไม่โดนแดดอะ พืชผักต่างๆถ้าปลูกแล้วไม่โดนแดดอะอย่าหวังเลยว่ามันจะโตไม่มีทาง ยากมากเลยโดนแดดครึ่งวัน ก็ยังโอเคนะ เอาละ ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ให้พี่มาทั้งหมด9อย่างเดี๋ยวพี่จะลองปลูก9กระถาง ดูสิ จะลองปลูกดู หลายคนอยากจะส่งเมล็ดพันธุ์นู่นนี่นี่มาให้เยอะแยะไปหมดเลยนะแต่มันไม่มีที่เลยอ่ะ ถ้ามีที่นะโอ้โหจะรับหมดเลยทุกคนเลย คนไหนส่งมานะจะรับให้หมดเลย หอมหอม ทำคลิปไว้ปลูกหอมวันนั้น โตดี ไม่พาทัวร์แล้วนะเอาแค่นี้ <laughs> เดี๋ยว ถ้าปลูกแล้วก็ จะค่อยมาอัปเดตให้เบิงเด้อ ไปละแค่นี้นะ